สนามบินอู่ตะเภานะครับต้องบอกว่ามีพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ไร่ทีเดียวนะฮะสภาพแวดล้อมโดยรอบนะครับค่อนข้างที่จะ อุดมสมบูรณ์เลยนะฮะในเรื่องของอุทกภัยนั้นที่นี่นะฮะไม่ได้รับผลกระทบใดๆทั้งสิ้นนะครับพื้นที่ส่วนหนึ่งนะฮะส่วนน้อยนะของสนามบินนะฮะจะใช้ในการเชิงพาณิชย์นะครับแต่พื้นที่ส่วนใหญ่นั้นก็จะใช้ในการเชิงทหารนะฮะไม่ว่าจะเป็นมิตรประเทศก็ดีนะครับสามารถมาลงใช้บริการที่นี่ได้แต่ต้องมีการประสานงานลงมาก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นนำลูกเรือมาพักหรือว่าแวะจอดเติมน้ำมันก็ดีนะครับแน่นอนครับสภาพของท่าอากาศยานของสนามบินอู่ตะเภาที่นี่นะฮะปัจจุบันนั้นรองรับผู้โดยสารในช่วงเวลาหนึ่งนะฮะได้สี่ร้อยคนนะครับภายในสิ้นปีนี้นะครับกำลังจะขยายเพื่อที่จะให้รองรับผู้โดยสารได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนครับ
ท่าอากาศยานอู่ตะเภาเป็นท่าอากาศยานภายใต้การดูแลของกองทัพเรือไทยโดยริเริ่มโครงการในปี สองพันห้าร้อยสี่ เนื่องจากกองทัพเรือต้องการก่อสร้างสนามบินทหารเรือจึงดำเนินการสำรวจพื้นที่บริเวณจังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยองขณะนั้นกระทรวงกลาโหมได้อนุมัติฝูงบินทหารเรือสังกัดกองเรือยุทธการโดยใช้สนามบินกองทัพอากาศดอนเมืองเป็นสนามบินชั่วคราวต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้า รัฐบาลไทยและสหรัฐอเมริกาได้มีโครงการร่วมกันโดยคณะรัฐมนตรีได้ลงมติให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาปรับปรุงสนามบินอู่ตะเภาในปี สองพันห้าร้อยแปด เพื่อเป็นหน่วยในการลำเลียงหน่วยรบไปยังจุดยุทธศาสตร์ต่างๆภายในประเทศการก่อสร้างแล้วเสร็จในระยะเวลาหนึ่งปีสมัยจอมพลถนอมกิติขจรผู้บัญชาการทหารสูงสุดในเวลานั้นได้มีคำสั่งให้สนามบินแห่งนี้ให้กองทัพเรือใช้ในราชการและดูแลรักษาสนามบินโดยใช้ชื่อว่าสนามบินอู่ตะเภา สนามบินอู่ตะเภาสามารถรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่เช่น โบอิ้ง เจ็ดสี่เจ็ด หรือ เอ สามแปดศูนย์ ได้แต่ที่ตั้งอยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิทำให้ไม่มีเที่ยวบินมาประจำมากนักสนามบินอู่ตะเภายังถูกใช้งานในภารกิจเที่ยวบินทางทหารและเที่ยวบินขนส่งเพื่อมนุษยธรรมในเหตุการณ์ต่างๆอย่างสม่ำเสมอ
เครื่องบินทางทหารที่จะมาขอใช้เครื่องบินทางทหารต่างชาตินะครับที่จะมาขอใช้เนี่ยจะต้องผ่านทางบก.กองทัพไทย
อ่า ครับผม
แล้วก็ต้องมีการขออนุญาตทาง ทาง เขาเรียก diplomatic clearance อันนี้ต้องมีแน่นอนนะฮะแต่ว่าถ้าเป็น กรณีฉุกเฉิน ฉุกเฉินจริงๆมันเป็นหน้าที่ของสนามบินอยู่แล้วว่าจะต้องรับเครื่องฉุกเฉิน ให้บริการหรือว่าให้ดูแลกันนะ
ใช้ได้ไหมฮะไม่มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยหรืออะไรต่าง
ครับน้ำน้ำท่วมนี่คงไม่ท่วมนะน้ำท่วมไม่ท่วมแน่แล้วก็
ๆฮะ แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวบริเวณนี้ไม่ไม่ไหวไม่เคยมีปรากฏว่าแผ่นดินไหวแถวชลบุรี ระยองจันทราดเนี่ย แผ่นดินไหวแรงๆอะไรคงไม่มีนะครับคงไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น อาจจะได้รับแรงไหวมาจากที่อื่นหรืออะไรก็ ทางนั้นมากกว่า
บอกว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะพร้อม
ครับ ครับตอนนี้ตอนนี้เราก็ถือว่าเราเป็นสนามบินที่พร้อมที่จะใช้เป็นสนามบินสำรอง
ในทุกๆด้าน
เพื่อรองรับสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็สนามบินดอนเมือง อันนี้ได้มีการกำหนดแล้วนะครับว่าให้เราเป็นสนามบินสำรองในการรองรับ
ขณะที่องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือนาซ่าสนใจในสนามบินอู่ตะเภาเพื่อใช้เป็นศูนย์สังเกตการณ์สภาพอากาศและเป็นศูนย์อเนกประสงค์ในการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ผู้ประสบภัยพิบัติและศูนย์บัญชาการกลางสำหรับการซ้อมรบร่วมหลายฝ่ายมองว่านี่คือการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ทางการทหารใหม่ของสหรัฐโดยโยกย้ายกองกำลังและมุ่งเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคแปซิฟิกมากขึ้นหรือเพื่อวัตถุประสงค์อื่นๆก็อาจเป็นได้อเนกพลพินโยถ่ายภาพ Phassaphol โตหอมบุตรรายงานครับ